รู้สึกว่าจะโล่งโล่งโล่งในหลายจุดนะคะ จากที่กังวลอยู่นะคะ
เจอกันอีกนานๆ ชอบกดไลค์ พบกันอีกเลือก See First เพจฮวงจุ้ยออนไลน์ และ Subscribe กดกระดิ่งติดตาม YouTube อาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะคะ
ค่ะ ชื่อกัญญาค่ะ
Esperou a lua nascer. Essa noite não
ดูในเพจนะคะได้มาระยะหนึ่งนะคะ คือแบบอยากรู้หลักในฮวงจุ้ยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้นะคะทำให้อยากให้ชีวิตตัวเองแบบเดินขึ้นไปได้อย่างนี้นะคะ
Muda de cor.
ค่ะดีค่ะ รู้สึกว่าจะโล่งโล่งโล่งในหลายจุดนะคะ จากที่กังวลอยู่นะคะ ละเอียดดีค่ะ ครบถ้วน
Olha pra onde você foi.
ได้เลยแน่ๆก็คือหลักสุขภาพของเรา แล้วก็ตามมาด้วยโชคลาภนี้นะคะ
Assim.
10ค่ะ อาจารย์แกให้รายละเอียดที่ได้เยอะมาก คือแกสามารถตอบคำถามที่เราตั้งคำถามมาอย่างนี้นะคะ
É o que a gente quer.
แนะนำค่ะ เพราะอาจารย์เขาตอบได้ดีเลยค่ะ เข้าใจด้วยค่ะ
Esperou a lua nascer. Essa noite não vai acabar assim.